ผมว่าน้องๆที่ดูอยู่สมมติตอนนี้เนี่ยคงอยากจะรู้เหมือนกันแหละว่าเขาจะสอบวันที่เก้าใช่ไหม
อ่า
แนะหน่อยดีกว่าแนะเลยดีกว่าต้องทำไงบ้าง
คือผมก็จะบอกว่าสำหรับน้องๆม หก ที่กำลังจะสอบเอ็นแล้วเนี่ยหนังสือทิ้งไปให้หมดเลย
ครับ
อ่านไม่ทันหรอกพี่
หนังสือทิ้งไปให้หมดเลย
ทิ้งไปเลยทิ้งไปทิ้งไปก่อนอย่าไปมัวแต่ไปเปิดอ่านมันไม่มีจุดหมายครับ
อ่า แล้วทำไงต่อ
เอาข้อสอบมาทำ
ครับ
ให้หยิบเอาข้อสอบเก่าๆของปีก่อนๆเนี่ยไล่จากปี ล่าสุดเนี่ยไปแล้วก็ลึกลงไปเรื่อยๆเอาข้อสอบมาทำม สี่ม ห้าม หกอันไหนไปเปิดอ่าน
อืม
มันจะได้รู้ว่าข้อสอบเขาเล่นเรื่องอะไร
อืม
แล้วค่อยไปอ่านตามนั้นไม่งั้นคือถ้าเกิดพี่จะอ่านทั้งโลกมาเพื่อทำข้อสอบข้อเดียวไม่ไหวอะครับต้องอ่านจากข้อเดียวนี่แหละกระจายออกไปเพราะว่า
เออ
เชื่อว่าแนวข้อสอบมันไม่เปลี่ยนจากเดิมหรอก
เมื่อตอนที่คุณไปแนะแนวน้องๆเขาเขาให้การตอบรับดีไหมคือเขาเข้าใจไหม
เออเขาบอกว่าทำไมหนูไม่ทำอย่างนี้แต่แรก
เออ
มันเป็นโครงการที่ทำเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้คือทำให้เราเอ็นติด ด้วยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่แบบว่าทำให้เรามายืนตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับพอเรากลับไปครั้งแรกที่ไปคือจังหวัดขอนแก่นก็ไปเจอน้องๆก็คือรู้สึกว่ามันเห็นถึงความกระตือรือร้นที่ว่าเห็นถึงแบบว่าสายตาที่เขามองเราอ่ะเออเขาอยากเอ็นติดแบบเราเขาอยากประสบความสำเร็จแบบนี้อะไรเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนกับว่าเออเราก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้เหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วผมก็จะบอกเหมือนกันว่าวันหนึ่งนะน้องๆถ้าเกิดว่าทำสำเร็จเนี่ย น้องอาจจะมายืนอยู่ที่ที่พี่ยืนตรงนี้ก็ได้
อืม
มันก็ยิ่งแบบเพิ่ม แรงส่ง
เออ
ให้กับเขาแบบมีกำลังใจในการทำข้อสอบ
ไม่แน่นะปีนี้หลายคนที่เอ็นติดอาจจะเป็นเพราะคุณนะ
โอ้สาธุ
ไม่ลองคิดอย่างนั้นจริงๆผมผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนที่เอ็นติดเพราะการที่คุณไป ให้คำแนะนำให้การแนะแนว
จริงๆแล้วเคยเคยออกรายการรายการหนึ่งแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องการเรียนอะไรประมาณนี้ครับ วันรุ่งขึ้นมาเดินอยู่ที่พารากอนนี่แหละ แล้วก็มีแม่แม่กับลูกเขาคู่หนึ่งเดินมาแล้วเขาแบบว่าแม่เขายกมือไหว้ผม หมอกล้องไหว้แล้วเขาแบบร้องไห้คุณเป็นไรครับผมตกใจมากครับเป็นไรครับเป็นไรเป็นไรเขาบอกว่า แม่อยากจะขอบคุณที่แบบว่า ดูรายการแล้วลูกแบบเปลี่ยนความคิดเลยกลับมาตั้งใจเรียนอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราก็แค่พูดไปพูดประสบการณ์ของเราไปดีไม่ดีพูดไปเนี่ยมันก็แบบ เกิดประโยชน์กับคนอื่นได้เหมือนกัน